นะครับสวัสดีนะครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องชีวิตการทำงานครับวิถีเกษตรอีสานยุคใหม่ยุคพัฒนานะครับ อ่านะครับวันนี้เรามาเจอกันนะครับในวันในเช้าของวันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคมนะครับพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับนะจะย่างเข้าสู่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แล้วครับนะ อ่าใกล้สิ้นปีแล้วครับนะใกล้ถึง เทศกาลปีใหม่แล้วนะครับพี่น้องนะเอา สำหรับทีมงานนะครับนะอ่าอัดใบก็อย่างตอนนี้ก็ยังทำงานกันอยู่นะครับโอ้ย ถือว่าช่วงนี้กำลังขับเคี่ยวเลยพี่น้องนะครับดูนะครับนี่ โอ้เป็นทุ่งนะครับเป็นก้อนเป็นก้อนเลยนะพี่น้องเนี่ยโอ้ เอาออกให้หมดครับขายลำแล้วก็ต้องขายใบด้วยนะครับอ่า อาร์ ซี โอ เดี๋ยวขอถ่ายคลิปก่อนเด้อนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทักไปหานะครับ มาแล้วนะครับเราอยู่กับเจ้า วันนี้เอาอะไรมาเนี่ยหกหนึ่งศูนย์ไหมโอ้ทำไมดูสภาพมอมแมมจัง <laughs> สงสัยเล่นฝุ่นทุกวันนะครับนะ กับเจ้าหกเอหกหนึ่งศูนย์นะครับนะ อ่าสัญชาติเม็กซิโกแล้วครับคันนี้นะครับนะอ่า มากับเจ้าเครื่องอัดใบนะครับเป็นของ นิวฮอลแลนด์นะครับเหมือนกันเลยนะครับใช้ตรงรุ่นเลยนะครับโอ้โห แหม มานะครับตอนนี้ก็ ม้วนมาเรื่อยๆครับม้วนมาม้วนมานะครับนี่ นี่วันนี้ก็ได้ดูการกวดใบแล้วนะครับพี่น้องนะอ่าวันนี้ก็มาดูการอัดใบต่อใบหนาครับนะ อ่าอัดแป๊บเดียวก็ได้ก้อนแล้วนะครับเนี่ยโอ้ ถือว่าทำเงินครับนะตันละเก้าร้อยบาทครับนะวันนี้ก็ได้ข่าวตั้งแต่เมื่อวานนะครับนะเนื่องจากว่าโรงงานน้ำตาลนะครับ อ่า ได้หยุดการหีบนะครับเนื่องจากว่าโรงงาน พังนะครับพี่น้องนะ <laughs> ระบบนะครับระบบการหีบพังครับเนื่องจากว่า อ่ามีหินนะครับนะปนเข้าไปกับอ้อยนะครับนะโอ้ น้ำหนักกว่าหลายกิโลนะครับนะทำให้เครื่องจักร พังเสียหายนะครับนะ ไม่รู้ว่าตอนนี้ซ่อมเสร็จหรือยังนะครับนะท่านไหน รู้ว่าซ่อมเสร็จแล้วก็คอมเมนต์มาบอกผมด้วยเด้อพี่น้องนะครับนะโอ้ยอ้อยกำลัง เดินสบายๆนะครับ อืม โอ้ก็มียักษ์เขียววิ่งเข้ามาแล้วพี่น้องนะไม่รู้ว่าทีมงานไหนนะครับน่าจะเสร็จแล้วมั้งนะครับสำหรับโรงงานน้ำตาลนะครับนะมิตรผู้หลวงของเรานะครับ อัดไปเรื่อยๆอย่างนี้แหละครับเครื่องอัดใบนะครับเนื่องจากว่า ระบบนะครับอาจจะมีปัญหา นะครับนะ อ่าเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวผมพาเข้าไปดูใกล้ๆนะพี่น้องนะครับนะไม่รู้ว่าเกิดปัญหาอะไรขึ้นนะครับนะ ปกติก็จะทำงานเร็วกว่านี้นะครับ อันนี้แหละครับเราจะได้เห็นปัญหาหน้างานนะครับนะอ่า พี่น้องเราพาไปดูใกล้ๆครับ น่าจะเสร็จแล้วนะครับไป ไปขี่ตามตูดนะครับนะ เอาเหมือนเดิมละพี่น้องนะครับ อืม นะ นี่นะครับ กำลังม้วนมานะครับนี่อ่า กำลังม้วนมาครับ อ่าฝุ่นก็ไม่ค่อยเยอะตอนตอนเย็นนะพี่น้องนะครับนะฝุ่นก็ประมาณนี้นะครับนี่ ม้วนมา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 อ่า นี่แหละครับระบบนะครับ โอ้ใบอ้อยหนาดีนะครับนะอัดแป๊บเดียวก็ได้ก้อนแล้วนะครับนะเพราะว่าระบบดูดดีมากเลยนะครับ ดูดหมดจดนะครับ จอยนะครับที่ โอ้โหบังคับนะครับ กำลังม้วนแล้วครับตอนนี้นะครับ นี่ครับระบบนะครับ กำลังม้วนนะครับตอนนี้นะครับโอ้ ออกมาไม่กี่เมตรนะครับก็ได้เป็นก้อนแล้วนะครับเนี่ยโอ้โห ทีมงานอัดใบนะครับนะของทีมงานไร่โชคคณิตแล้วครับนะ เสร็จแล้วนะครับอ่าโอ้โหสวยงามเลยนะครับบึ้มบึ้มกิ้งลงไปนะครับนี่โอ้โห อ่าระบบนิ่มมากเลยนะครับนะ อ่า อ่าดูต่อครับดูต่อ ดูดูดไว้นะครับพี่น้องนี่ ไปเข้าอย่างนี้เลยนะครับ อ่ามีติดไหมมีติดไหมเอาดูก่อนนะครับอ่าจะติดไหมเนี่ยอ่า นี่ โอ้โหอ่ะไปครับพุ่งไป ตรงนี้กินเร็วได้นะครับพี่น้อง นี่ อ่าดูจังหวะครับ ไปแล้วไปแล้วไปแล้วอ่าฮะ โอ้ก้อนนี้ถือว่าห่างนะครับนะ ดูดไปแล้วดูดไปแล้ว นี่ ดูจังหวะกิ้งมองดูไกลๆนะพี่น้องนะครับหลายๆมุมมองนะครับนะนี่ อ่าดูนะครับจังหวะ ก้อนใบอ้อยนะครับกิ้งลงนะครับนี่เปิดฝาท้ายนะครับ อืบกิ้งลงมาโอ้โห สุดยอดนะครับสุดยอดนะพี่น้อง ยอดเทคโนโลยีเครื่องจักรกลทางการเกษตรครับนะ มีอีกรุ่นหนึ่งนะครับผมยังหาพิกัดไม่เจอนะครับนะที่อัดเป็นก้อนสี่เหลี่ยมนะครับนะ <laughs> เหมือนอัดฟางนะครับนะ ผมยังหาพิกัดไม่เจอนะครับ โอ้เสียงอะไรน้อยเนาะเออ โอ้เสียงดูดอะไรเข้าไปเนาะดังเลยนะครับเมื่อกี้เนี่ยเอา อ่าพอดูดออกแล้วนะครับระบบเชื้อฟงเชื้อไฟไม่มีนะครับนะ อ่าไม่ต้องกลัวไฟไหม้ครับนะนี่ พอเราดูดเอาใบอ้อยออกไปขายแล้วนะครับ แหม ถือว่าสุดยอดครับถือว่าสุดยอดนะครับนะพี่เขาจะเว้นนะครับระยะนะครับนี่ จะกินออกมาประมาณนี้นะครับนี่ วนออกมาวนออกมาครับนี่เอา กินมาครับกินมาอ่า โอ้โหอยู่กับเจ้าหกหนึ่งศูนย์นะครับนะ สัญชาติเม็กซิโกครับ โอ้โห สำหรับตัวเครื่องดูดก็เป็นเจ้านิวฮอลแลนด์นะครับนะ ดี อาร์ เจ็ดสี่ศูนย์นะครับนี่ โอ้โห วนตลบอบอวนพี่น้องนะครับ นี่ ระบบ พี พี โอ นะครับ อ่ะ น่าจะได้ก้อนแล้วนะครับพี่น้องอ่ะ นี่ครับ นี่ระบบควบคุมตรงนั้นเลยนะครับนี่โอ้โห นี่นะครับ วิถีเกษตรอีสานยุคใหม่ยุคพัฒนาที่แท้จริงนะครับพี่น้องอืมเอาให้หมดนะครับ อันไหนขายได้เอาให้หมดนะครับนะอ่า ว่าเรารักโลกอยู่แล้วนะครับนะ นี่อ่ะเสร็จเรียบร้อยนะครับ ม้วนออกมาเป็นก้อนเรียบร้อยนะครับนี่ไปแล้วโอ้ ระบบก็ปิดเข้านะครับอ่า อะไรมันติด <laughs> เออ เอานะครับ ดึงออกเรียบร้อย ได้ ทำงานกันต่อครับอ่า นี่โอ้โห อาชมกันยาวๆนะพี่น้องนะครับนะเดี๋ยวจัดเต็มให้ ให้ดูกันแบบเต็มระบบเลยนะครับ นี่ โอ้โห สวดยอดสวดยอดนะครับ นิวฮอลแลนด์นะครับ บี อาร์ เจ็ดสี่ศูนย์นะครับโอ้ได้อีกไหมเนี่ยโอ้ ใบอ้อยมันหนานะครับนะอัดไปแป๊บเดียวนะครับนะ ดูดไปแป๊บเดียวนี่ก็ได้ก้อนแล้วนะครับเอาดูดูเอา นี่โอ้โห ระบบดูดนี่ถือว่าหมดจดเลยนะครับนะโอ้สะอาดสะอาดนะครับไม่ต้องกลัวไฟไหม้แล้วพี่น้องนะครับนะ จากว่า เราได้ดูดนะครับ เชื้อไฟออกแล้วนะเอาไปขายนะครับ เพื่อใช้เป็นพลังงานนะครับ อ่าแล้วก็เป็นปุ๋ยนะครับโอ้โห ครบวงจรนะครับถือว่าสุดยอดแล้วนะครับ กับ เทคโนโลยีนะครับทางการเกษตรนะครับนะกับการสนับสนุนทางโรงงานน้ำตาลนะครับ นี่ทำให้พี่น้องมีรายได้เพิ่มนะครับจากการขาย ใบอ้อยนะครับนะจากขายลำขายนั่นแล้วนะครับนะก็ได้การ ได้ดูดใบนะครับ ไปขายต่อนะครับโอ้ถือว่าสุดยอดครับ เอานะครับลุยกันต่อนะครับนะ อืมเพื่อพลังงานที่มั่นคงนะครับแล้วก็อาหารนะครับ โอ้โห อ้าวเสร็จเรียบร้อยนะครับนี่ แล้วก็ที่สำคัญก็เป็นมิตรต่อธรรมชาตินะครับเป็นมิตรต่อโลกนะครับนะอ่า แหม โอเคครับนะมั่นใจได้เลยนะครับการทำอ่าน้ำตาลในที่ประเทศไทยนะครับนี่ มั่นใจได้เลยนะครับนะตรวจสอบได้ทุกรายละเอียดนะครับโอ้โห เอานะครับถือว่าเป็นความมั่นคงนะครับนะทางอาหารและพลังงานนะครับ ขอบคุณนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนะครับ อ่าอย่าลืมกดไลค์นะครับแล้วก็ จะกดผ่านโฆษณาเด้อพี่น้องนะครับเพื่อจะได้มีเงินนะครับไป แจกให้กับเด็กๆนะครับนะที่โรงเรียน สำหรับช่วงปลายปีนะครับ ปีต่อไปเด้อพี่น้องนะครับเอา สำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ครับนะแล้วผมก็จะพาพี่น้องไปที่ทีมงานบ้านสูบเดียวนะครับนะต่อจากนี้นะครับ เราจะมาไลฟ์สดนะครับนะอ่ารถคีบสูบเดียวนะครับไม่รู้ว่าตอนนี้ได้คีบหรือยังนะครับเนื่องจากว่าโรงงาน อ่าพังนะครับพี่น้องนะ ไม่รู้ว่าโรงงานตอนนี้เปิดหีบได้หรือยังนะครับนะท่านไหนที่รู้ก็คอมเมนต์มาบอกผมด้วยนะพี่น้องนะครับเอาโอเคครับสวัสดีครับ